สกอร์สดพรีวิวครับมาที่เกมน่าสนใจประจำสัปดาห์นี้นะครับก็หนีไม่พ้นของศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเตะกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับแมนยูไนเต็ดหลังจากที่กลับมาในช่วงโปรแกรมฟุตบอลโลกนะครับผมก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้รวดนะครับ6เกมหลังสุดเนี่ยสะกดคำว่าแพ้แล้วก็เสมอไม่เป็นเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะชาลตันได้ในศึกคาราบาวครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับไปพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ย้อนกลับไปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับก็เพิ่งเอาชนะทางด้านบอร์นมัธไป3-0นะครับณเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปแล้ว 17 นัดครับมี 35 คะแนนตามหลังจ่าฝูงนะครับอย่างอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ 9 คะแนนนะครับแล้วก็ตามหลังทีมที่กำลังจะแข่งด้วยในค่ำคืนวันนี้นะครับอยู่ที่ 4 คะแนนด้วยกันหากเก็บชนะได้เนี่ยก็มีลุ้นที่จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 ด้วยนะครับ ถ้าหากว่านิวคาสเซิลสะดุดใน matchday นี้นะครับผมความพร้อมของนักเตะแมนยูไนเต็ดณเวลานี้ก็ต้องบอกว่าดูจะลงตัวแล้วก็พร้อมกันมากสุดๆนะครับไม่มีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นราฟาเอลวารานลิซาโดมาร์ติเนสก็กลับมาได้แล้วนะครับลุคชอฝั่งซ้ายก็สะเดาไปเลยนะครับฝั่งขวาเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของอารอนวาบิซาก้าที่สามารถฉกฉวยช่วงที่ดาโลเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ได้ลงสนามแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับคู่กลางครับก็เป็นคริสเตียนอีริกเซนกับกาเซมิโร่ครับแนวรุกอันโตนีบรูโน่แฟร์นันด์สมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับบุกไปแพ้ต่อเซาแธมป์ตันในศึกคาราบาวคัพนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะเชลซีได้นะครับ1-0ได้ประตูชัยจากทางด้านของริยาดมาเลสแต่ก็ยังตามหลังจ่าฝูงอยู่ 5 คะแนนด้วยกันนะครับเนื่องจากว่ามีเกมก่อนหน้านั้นนะครับไปสะดุดกับเอเวอร์ตันอย่างน่าเหลือเชื่อดีกว่านะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันโอ้โหตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับตัวหลักของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็มีปัญหาเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือตำแหน่งของดูเบนดิอาสที่มีอาการบาดเจ็บแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ซิตี้เนี่ยมีเซนเตอร์แบ็กนะครับ3คนหมุนเวียนกันอยู่ตลอดเวลาครับอาคันจีจอห์นสโตนเอเมริกลาบ็อกทางซ้ายชาวคานเซโลตรง3ประสานแดนกลางเนี่ยก็ไม่มีใครเบียดได้เลยนะครับเควินเดอบรอยโรดี้แล้วก็อิลคายคุนโดคันนะครับส่วนข้างหน้าครับริยาดมาเลสเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็แจ็คกรีลิชที่เริ่มดีวันดีคืนนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เกมนัดที่แล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ถล่มนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป6-3นะครับหลังจากนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอีกเลยก่อนที่จะมาแพ้ในช่วงก่อนฟุตบอลโลกนะครับแพ้ต่อแอสตันวิลล่า1-3นั่นเองกลับมาก็ยังไม่แพ้ใคร ในทุกรายการนะครับดังนั้นเกมคู่นี้ฟันธงยากมากครับฟุตบอลออกได้3หน้าณเวลานี้ครับเอริกเทนฮากสร้างให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเป็นความน่ากลัวมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็สร้างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างมีมาตรฐานเหมือนเดิมแม้จะมีสะดุดก็ตามแต่นะครับแต่ทีมของเป๊ปสะดุดไม่นานโอกาสเสมอออกสูงมากเลยครับแต่ถ้าให้เชียร์ผมอยากให้เชียร์เจ้าบ้านมากกว่าเพราะว่ามีผู้เล่นคนที่ 12 ที่กลับมาแล้วอย่างแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดกลับมาแล้วนะครับมีส่งเสียงดังมากขึ้นนะครับมีการเชียร์สนุกมากขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจทีมมากขึ้นแล้วก็เชื่อในมือของเอริกเทนฮากนะครับสามารถที่จะแก้เกมสู้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้อย่างแน่นอนครับมันเป็นเกมที่อึดอัดและสูสีกันมากแม้ในใจจะเชื่อว่าเสมอกันแน่นอนครับแต่ก็แอบเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและนี่คือทั้งหมดของสกอร์สดพรีวิวครับก็จะมาพรีวิวกันเป็นทุกวันทำการนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ TikTok แล้วก็ YouTube ของทางสกอร์สดด้วยนะครับ